ใครคิดจะซื้อบลูทูธหน้ายักษ์นะครับลังเลโหแพงไหมนะเนี่ยแพงไปนะ จะได้เรื่องหรือเปล่า เอ ยู เอ็กซ์ ธรรมดาไม่ได้ผ่านบลูทูธ ไม่มีเบสและเสียงเบาเร่งจนสุดแล้วเนี่ยครับเนี่ยต่างจากเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เร่งไว้ก็ห้าสิบเหมือนกัน เนี่ยผมจะเร่งวอลลุ่มให้ดู ห้าสิบเนี่ยเมื่อกี้ก็เร่งขนาดเนี้ย ดังนิดเดียว
สละชีวิตเดียวดายมาขายข้าวแกงช่วยน้อง
ใครคิดจะซื้อ บลูทูธหน้ายักษ์นะครับซื้อได้เลยนะครับอย่าลังเลจริงๆที่แรกผมก็ลังเลเหมือนกัน แต่พอซื้อมาแล้วโอ้โหไม่ผิดหวัง นี่ยังไม่ได้ผ่านปรีนะตัว อันนี้เปิดเพียวๆไม่ได้ผ่านบลูทูธนะเสียงจะแตกต่างกันมากเลย นี่ถ้าเกิดต่อบลูทูธแล้วก็ผ่านตัวปีรถยนต์นะเครื่องเสียงรถยนต์ ผมแม่เจ้าเว้ยแหละ จริงๆครับ อย่าลังเล และท่านจะไม่ผิดหวังจริงๆผมที่แรกผมก็ลังเลโหแพงไหมนะเนี่ยแพงไปนะ จะได้เรื่องหรือเปล่า บอกตรงๆเลยไม่ผิดหวัง ครับ โอเคขอบคุณครับ